ตอนนี้เป็นปัญหาของระบบธนาคารทุกธนาคารนะครับ ที่โดนแฮ็กแล้ว ชำระเงินผ่าน EDC นะครับ แฮกเกอร์แม่งก็แฮ็กมาในราคา 34.20 บาทโอ้เรียงกันเป็นตับเลยอะ เลขเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็ใครที่โดนก็พยายามแจ้งระงับบัญชีไว้ก่อนนะ แล้วก็แจ้งภายใน 3 ชั่วโมงธนาคารเขาก็จะยินดีโอนเงินมาให้ แล้วก็อย่าลืมไปแจ้งความที่ตำรวจด้วยนะครับ อันนี้ก็คือของ Account ที่เขาโชว์มานะครับ ว่าโดนครั้งละ 1985.73 ตั้ง ผ่านการชำระเงิน BB นะครับ ของอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น EDC นี่ก็มาแล้ว แต่ยังไงก็ขอให้ปราบปรามกันให้ได้แล้วกันนะ ไอ้พวกระบบพวกเนี้ย คือแม่งเลวมากเลยพวกแฮกเกอร์เนี่ย อันนี้ก็โดนยอดรวมไปประมาณ 800 กว่าบาท มันดูอาจจะเหมือนเงินเล็กน้อยนะ แต่คือมันก็คือเงินนะครับผม อันนี้เขาก็ธนาคารก็เริ่มมีการสำรวจผู้เสียหายแล้วนะครับ แล้วก็มีการติดต่อกันเกิดขึ้นมา ก็ถ้าเราเกิดมันเช็คบัญชีบ่อยๆนะครับ แล้วก็ดูว่า เราโดนแฮ็กหรือเปล่า ถ้าเราโดนแฮ็กรีบพยายามอายัดบัญชีของเราเอง เพื่อไม่ให้ แฮกเกอร์พยายามโอนเงินของเราไปยังบัญชีอื่น หรือเราสามารถตั้ง ในมือถือของเราก็ได้มั้ง ถ้าผมเคยเหมือนจะเคยตั้งนะ ตั้งปิดวงเงินอะให้เป็นเหลือศูนย์อะ เพราะปกติเวลาเราโอนเงินอะเราสามารถกำหนดวงเงินได้ แต่ว่าธนาคารในแอปพลิเคชันของผมในมือถือทุกธนาคารมันจะประมาณ 400,000 บาทในการทำธุรกรรมต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราโดนแฮ็กอีกวิธีหนึ่งในการป้องกันที่ดีที่สุด โดยที่เราไม่ต้องโยกเงินไปที่อื่นก็คือ ตั้งบัญชีเงินให้เหลือ0 บาทนะครับผม เพราะว่าพวกนี้มันแฮ็กในระบบเงิน ถ้าเราตั้งวงเงิน0 บาท ผมคิดว่ามันก็คงจะโอนไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า มันเต็มวงเงินแล้วอ่ะ เพราะว่าการแก้วงเงินก็คือคนที่แก้ก็คือเราเท่านั้น แก้ผ่านมือถือเท่านั้นนะครับผม ดูสิมันเอากันไปหมดเลย แล้วตอนนี้คือคนโดนกันเป็นหมื่นแล้วนะครับ ทีแรกนึกว่าจะโดนกันแค่คนสองคน เพราะว่าเห็นมาวันสองวันแล้วตอนประมาณตี 1ตี 2นะครับ แต่ตอนนี้โดนกันไปผู้เสียหายไปประมาณหมื่นกว่าคนแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าข้อมูลของเรา หลุดรั่วออกไปภายนอกนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็มีข่าวมาอีกอย่างคือเราซื้อสินค้ารูดบัตรเดบิตแล้วอาจจะโดน โจรกรรมทางด้านรูดบัตรเดบิตก็ได้นะครับ เพราะว่าบัตรเดบิตอ่ะมันมีเงินในบัญชีของเราอยู่แล้ว เป็นการระบบการหักเงินอัตโนมัตินะครับ เพราะว่ามันก็เลยกลายเป็นช่องโหว่ในการโดนแฮ็กด้วยหรือเปล่า บัตรเครดิตก็โดนนะครับ บัตรเครดิตก็โดน แต่ว่าข่าวบัตรเครดิตยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตอนนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นระบบตัดเงินทางบัตรเดบิตมากกว่านะครับผม ก็ข้อมูลอัปเดตข่าวสารยังไงก็คอยติดตามข่าวสารหลาย ๆ ช่องกันนะครับ อันนี้คือข้อมูลทางด้าน ผม โดยส่วนตัวของผมที่ผมตามข่าวมาสักพักหนึ่งเมื่อวานนะครับผมก็วันนี้ก็เลยมาอัปเดตก็ให้เพื่อนๆระวังกันเหมือนกัน เพื่อนผมก็โดนแฮ็กบิตคอยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ บัญชีบิตคอยโดนแฮ็กไปเรียบร้อยผ่านอีเมล แล้วก็ โดยที่เราทำอะไรไม่ได้เราก็เสียเงินไปฟรีเหมือนกัน ช่วงนี้แฮกเกอร์มันเยอะเราก็ต้องระวังตัวให้สูงเหมือนกันนะครับผม ไม่ว่าจะเงินในบัญชีของเราหรือเป็นเลขบิตคอยนะครับผม ก็ อยากให้เพื่อนๆแบบ ดูแลทรัพย์สินกับตัวเองดีๆหมั่นเช็คเงินบ่อยๆนะครับ เช็คในมือถือแต่ว่าอย่าพยายามเข้าสู่รหัสทางคอมพิวเตอร์ เพราะว่าถ้าเราเข้าคอมพิวเตอร์บางทีมันมีพวก firewall มันเจาะระบบแฮกเกอร์เข้ามาน่ะเราอาจจะโดนเจาะได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า เพื่อนผมหลายคนที่ทำธุรกรรมทางคอมพิวเตอร์น่ะที่เป็นคอมทำงานหรืออะไรเงี้ยจะโดนกันบ่อยมากเลย แต่ว่าผมใช้โน้ตบุ๊กส่วนตัว ก็คือผมจะไม่ทำธุรกรรมอย่างอื่นโน้ตบุ๊กจะเอาไว้โอนเงินเข้าอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็จะไม่จ่ายเงินออนไลน์ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ผมจะจ่ายเงินทางมือถืออย่างเดียวนะครับ แล้วก็ อย่าลืมปิด Wi-Fi ด้วย Wi-Fi ของเราก็โดนแฮ็กได้เหมือนกัน เข้ามือถือเราได้เหมือนกัน เพราะว่าแฮกเกอร์ฉลาดมาก ยิงสัญญาณเข้าผ่าน Wi-Fi เพราะฉะนั้นเวลาผมไปไหนมาไหนผมจะปิด Wi-Fi ตลอด ผมจะเปิด Wi-Fi แค่ ที่ห้องหรือที่ทำงานหรือที่เราคุ้นเคยที่เราใช้ Wi-Fi อยู่ประจำนะครับผม โอเคนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ เงินของเรา หายากเราจะมาเสียเงินกับแบบนี้ไม่ได้หนึ่งเพราะว่าเราก็มีปัญหาเรื่องโควิดด้วย และไหนจะ ช่วงนี้น้ำท่วมเข้ามาอีกนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆระมัดระวังกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ